ลืมอดีตมุ่งสู่เชียงรายชาชาเปิดปากครั้งแรกจับคู่บิลสร้างความยิ่งใหญ่ กองหน้าวัย 34 ปีเปิดใจครั้งแรกหลังย้ายกลับมาค้าแข้งในไทยลีกกับกวางซงมหาภัยโคเอโยชาชากองหน้าป้ายแดงสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดใจครั้งแรกหลังย้ายกลับมาค้าแข้งในศึกโตโยต้าไทยลีกอีกครั้งโดยยืนยันว่า จะทำให้ดีที่สุดกับความเชื่อมั่นที่สโมสรมอบให้ กองหน้าชาวบราซิลวัย 34 ปีย้ายเข้ามาแทนที่โควต้าต่างชาติของไมซอนที่ทำผลงานในช่วง 4 นัดแรกไม่ดีนักโดยจะใส่เบอร์ 50 เหมือนสมัยอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ SCG เมืองทอง ขอบคุณทางสโมสรโค้ชสตาฟโค้ชที่ให้ความเชื่อมั่นที่เลือกผมมาอยู่กับทีมผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดขอบคุณความเชื่อมั่นที่มอบให้กับตัวผมชาชาเปิดใจครั้งแรกผ่านไลฟ์สดของสโมสร ผมดีใจที่ได้กลับมาเล่นที่ประเทศไทยอีกครั้งอย่างที่ทุกคนทราบผมเล่นที่เมืองไทยกับ2สโมสรแต่ผมอยากให้ลืมสิ่งเหล่านั้นไปแล้วมาเริ่มใหม่กับสโมสรแห่งนี้พาทีมคว้าแชมป์สักรายหนึ่งในประเทศให้ได้ ชาชาได้กล่าวต่ออีกว่าจากประสบการณ์ที่เล่นในเมืองไทยมาผมได้เจอบิลลาซิมาผมรู้ว่าต้องเล่นกับเขายังไงผมรู้ว่าบิลเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแน่นอนผมจะพยายามเล่นร่วมกับเขาให้ได้ 100% ไม่ให้มีปัญหาใดๆและเชื่อว่าผมกับบิลจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอน ความกดดันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วความคาดหวังจากแฟนบอลค่อนข้างสูงใครๆคิดว่าผมต้องทำประตูเป็นกอบเป็นกำแต่สิ่งสำคัญคือการมีส่วนร่วมกับทีมการมีส่วนร่วมในการทำประตูมีส่วนให้เราสามารถคว้าแชมป์ทำได้5ประตูแต่มีส่วนร่วมให้ทีมได้แชมป์ต่างจากทำ10 ถึง 20 ประตูคว้าดาวซันโวแต่ทีมไม่ได้แชมป์มันก็ไม่มีประโยชน์ อยากให้ทุกคนเข้าใจชาชาทิ้งท้าย สำหรับโคเอโยชาชาเคยฝากผลงานยอดเยี่ยมสมัยค้าแข้งในไทยลีกเมื่อยิงรวมไปถึง 53 ประตู 16 แอสซิสต์จาก 70 นัดรวมทุกรายการให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ SCG เมืองทองพร้อมคว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีก 1 สมัยกับปราสาทสายฟ้าเมื่อปี 2017 Official แทนอ่องกุงมันตราดเปิดตัวส่วนลำมังแข้งทีมชาติเมียนมา ทัพช้างขาวเจ้าเกาะเปิดหัวหอกทีมชาติเมียนมาเข้ามาแทนที่รุ่นน้องที่ย้ายไปลำปางตราด FC ทีมในศึกโตโยต้าไทยลีกเปิดตัวส่วนลำมังกองหน้าทีมชาติเมียนมาจากเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดมาแทนที่อ่องกุงมันที่ย้ายไปลำปาง FC หัวหอกดีกรีทีมชาติเมียนมาย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเจ้าบุญทุ่มแห่งไทยลีก 3 พร้อมกับทำผลงานลงสนาม 2 นัดยิง 2 ประตูล่าสุดย้ายมาร่วมทัพตราด FC ในโตโยต้าไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับส่วนลำมังจะย้ายมาแทนที่อ่องกุงมันกองหน้าทีมชาติเมียนมา U23 ที่ย้ายไปร่วมทัพลำปาง FC ในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพ พยัคฆ์ล้านนาเปิดตัวบัมบะเสริมแผงมิดฟิลด์ ยูกิบัมบะกองกลางชาวญี่ปุ่นเปิดตัวเป็นนักเตะพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC พร้อมสวมหมายเลข 23 ลุยศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ฤดูกาล 2020-2021 หลังย้ายจาก BG ปทุมยูไนเต็ด บัมบะกล่าวว่าตั้งตารอคอยที่จะได้เล่นกับทีมใหม่และร่วมเล่นกับทุกคนในเชียงใหม่ FC ซึ่งอันดับแรกจะพยายามทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนแม้ว่าส่วนใหญ่จะเคยเล่นด้วยกันมาก่อนหน้านี้รวมถึงโค้ชด้วยเรามีทีมยอดเยี่ยมและตนเคยเดินทางมาเชียงใหม่แล้วจึงรู้สึกชอบตัวเมืองและผู้คนนอกจากนี้ตนยังเคยอยู่กับทีมที่สามารถเลื่อนชั้นจากไทยลีก 2 ไปไทยลีก 1 ถึง 5 ครั้งและมั่นใจว่าประสบการณ์นี้จะสามารถช่วยทีมและจะพยายามช่วยทีมให้ได้เลื่อนชั้นอีกครั้ง สำหรับยูกิบัมบะจัดเป็นนักเตะต่างชาติที่โชคโชนบนเส้นทางสายลูกหนังในเมืองไทยเกือบ 10 ปี โดยเล่นในเมืองไทยครั้งแรกกับทีมสุพรรณบุรี FC ในปี 2012 จากนั้นไปอยู่กับบางกอก FC ชลบุรี FC BBCU ไทยฮอนด้านครปฐมยูไนเต็ดตราด FC กระทั่งในปี 2019 มาอยู่กับ BG ปทุมยูไนเต็ดในเลกแรกของศึกไทยลีก 2 ก่อนถูกปล่อยยืมตัวไปให้ตราด FC ในเลก 2 และเปิดตัวกับเชียงใหม่ FC ในที่สุด โดยเป็นผู้เล่นรายที่ 2 ที่ย้ายเข้าสู่เชียงใหม่ FC ต่อจากอธิบดีเอติรัตน์ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักกีฬาฟุตบอลกรณีพิเศษจากผลกระทบของโควิด -19 เก็บประสบการณ์บุรีรัมย์ปล่อย 5 แข้งซบอ่างทอง ปราสาทสายฟ้าปล่อย 5 แข้งร่วมทัพนักรบรวงทองด้วยสัญญาขายขาด 2 และยืมตัว 3 ราย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยอดทีมแห่งศึกโตโยต้าไทยลีก 2020 ปล่อย 5 ผู้เล่นดาวรุ่ง ย้ายไปร่วมทัพอ่างทอง FC เพื่อสู้ศึกเนชั่นแนลลีกไทยลีก 3 2 ฤดูกาล 2020-2021 ปราสาทสายฟ้าปล่อยแม็กซ์ปีเตอร์ครีเวลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย ซึ่งไม่ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่มากนักในช่วงที่ผ่านมา รวมถึงพศวีเหมือนมากกองหลังดาวรุ่งวัย 21 ปีให้กับนักรบรวงทองในสัญญาซื้อขาด ขณะที่อีก 3 รายประกอบไปด้วยพงชนะกองกิริตตัวรุกวัย 22 ปี กฤษณะดาวกระจายกองหลังเยาวชนทีมชาติไทยและสราวุธมั่นจิตจะย้ายมาร่วมทีมอ่างทอง FC ในสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล 2020 สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมอุ่นเครื่องพบกับราชบุรีมิตรผล FC ในวันที่ 30 สิงหาคม 2563 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ลุ้นได้ผู้เล่นต่างชาติรายใหม่ลงสนามครบหน้าหลังพ้นช่วงกักตัวเรียบร้อยแล้ว เฉลิมพงษ์แจ้งดราม่าเปิดประมูลเสื้อช่วยเหลือเด็กเป็นมะเร็ง กัปตันสวัสดิ์แคทโพสต์แจ้งดราม่าเปิดประมูลเสื้อช่วยเหลือเด็กที่ป่วยเป็นมะเร็งยืนยันความบริสุทธิ์และไม่มีเจตนาหลอกลวง เฉลิมพงษ์เกิดแก้วกองหลังกัปตันทีมนครราชสีมา FC โพสต์แจ้งดราม่าหลังถูกกล่าวหาว่าหลอกลวงจากการเปิดประมูลเสื้อทีมชาติไทยช่วยเหลือน้องทิวเด็กชายสุภกฤษขาวดอน ที่ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด AML และกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ กองหลังวัย 33 ปีนำเสื้อทีมชาติไทยออกมาประมูลผ่าน Facebook เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2563 แต่จู่ๆกลับมีญาติของผู้ป่วยคนดังกล่าวเข้ามาคอมเมนต์ว่าปัจจุบันน้องหายดีเป็นที่เรียบร้อยจนกลายเป็นประเด็นดราม่าและทำให้เฉลิมพงศ์ถูกวิจารณ์ไปต่างๆนานา ขณะที่ล่าสุดอดีตกองหลังกัปตันทีมชาติไทยโพสต์ชี้แจงและยืนยันความบริสุทธิ์ใจทั้งหมดว่า ทุกท่านใจเย็นๆนะครับผมเพิ่งเปิดมาดู Facebook ตอนนี้มีคนมาต่อว่าผมว่าเป็นมิจฉาชีพหลอกประมูลเสื้อซึ่งการประมูลเสื้อครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วสำหรับน้องคนนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้จักน้องและครอบครัวน้องเลยแต่มีแฟนคลับส่งรูปและรายละเอียดมาให้ผมช่วยประมูลให้เงินทุกบาทผมก็ให้โอนไปที่ที่เขาบอกผมมาตอนนี้ผมยังไม่ทราบรายละเอียดอะไรเลยมีโทรศัพท์น้องผมโทรเข้ามาบอกมีคนมาด่าพี่คือตอนนี้ผมงงมากครับขอตามหาความจริงก่อนครับแล้วถ้าเป็นการหลอกลวงจริงผมก็จะขอแจ้งความเช่นกันครับและสำหรับผู้ที่กล่าวหาตัวผมก็จะดำเนินคดีเช่นกันครับขอบคุณครับเฉลิมพงษ์ได้โพสต์กล่าวทิ้งท้าย ต่อเนื่องปีที่ 5 ช้างมอบ 10 ล้านสมทบกองทุนช้างศึกไทยไปบอลโลก ช้างมอบเงิน 10 ล้านบาทให้กับสมาคมเป็นปีที่ 5 ติดต่อกัน เพื่อสมทบกองทุนช้างศึกไทยไปบอลโลก เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2563 ณ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พลตำรวจเอกดร.สมยศ พุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคม พร้อมด้วยนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมร่วมพิธีมอบเงินสนับสนุนกองทุนช้างศึกไทยไปบอลโลกจำนวน 10 ล้านบาทต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 จากนายสุรพลอุทินทุผู้บริหารสำนักประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนและคุณโรจนสิทธิ์มีนิจสินรองผู้อำนวยการโครงการกีฬาไทยเบฟไทยทาเลนส์บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนโดยเครื่องดื่มตราช้าง พลตำรวจเอกดร.สมยศ พุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่าต้องขอบคุณช้างที่มอบเงินสนับสนุนให้สมาคมกีฬาฟุตบอลสมทบกองทุนช้างศึกไทยไปบอลโลกต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 เพื่อสร้างรากฐานและพัฒนานักฟุตบอลไทยตั้งแต่ระดับเยาวชนให้มีประสิทธิภาพและก้าวขึ้นเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไปในอนาคตในฐานะนายกสมาคมผมต้องขอขอบคุณช้างแทนแฟนบอลชาวไทยทุกคนโดยสมาคมจะนำเงินดังกล่าวไปใช้ตามวัตถุประสงค์ให้คุ้มค่าที่สุดตามเจตนารมณ์ของเครื่องดื่มตราช้างตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปีนี้เป็นปีที่ 5 เพื่อการวางรากฐานพัฒนานักฟุตบอลไทยตั้งแต่ระดับเยาวชน ด้านนายสุรพลอุทินทุผู้บริหารสำนักประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนกล่าวว่าเครื่องดื่มตราช้างได้ให้การสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานกว่า 20 ปีโดยปัจจุบันช้างสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยแบ่งงบประมาณออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกใช้เป็นเงินสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจำนวน 100 ล้านบาทเป็นระยะเวลา 10 ปีรวม 1,000 ล้านบาทเพื่อใช้ในการพัฒนากีฬาฟุตบอลไทยแบบทั้งระบบ ส่วนที่ 2 คือที่มามอบวันนี้ช้างได้จัดตั้งกองทุนช้างศึกไทยไปบอลโลกโดยจะมอบเงินสนับสนุนเพิ่มเติมอีกปีละ 10 ล้านบาทเป็นระยะเวลา 10 ปีรวม 100 ล้านบาทซึ่งการมอบเงินครั้งนี้นับเป็นปีที่ 5 เพื่อให้ทางสมาคมได้นำไปใช้ในการวางแผนสร้างรากฐานและพัฒนานักฟุตบอลไทยในระดับเยาวชนโดยเฉพาะเพื่อที่จะเติบโตอย่างมั่นคงและมีคุณภาพและ เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคต สำหรับเงินสนับสนุนเครื่องดื่มตราช้างมอบให้สมาคมรวมเป็นเงินสนับสนุนปีละ 110 ล้านบาทโดยมีพันธสัญญา 10 ปีรวมทั้งสิ้น 1,100 ล้านบาทนอกจากนี้ช้างได้จัดแคมเปญเล่นไม่เลิกเพื่อปลุกกระแสการเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยโดยเหล่าช้างศึกเบอร์ 12 ซึ่งช่วยสนับสนุนส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจช้างศึกในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2022 ติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวผ่านช่องทางออนไลน์ไทยเบฟไทยทาเลนต์และ www.thaibev.thaitalent.com ก่อนลุยไทยลีก iSport ทดลองใช้ VAR True BU อุ่นเครื่องโปลิสเทโรเสาร์นี้ iSport เตรียมนำ VAR ทดลองใช้เกมแข้งเทพอุ่นมังกรโล่เงินก่อนใช้จริงในไทยลีก 2020-2021 บริษัท iSport จำกัดเตรียมทดลองใช้ Video Assistant Referee VAR ช่วยตัดสินการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่าง True Bangkok United พบกับ Police Tero FC ในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ก่อนนำมาใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2020-2021 ช่วงเดือนกันยายน สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศนำ VAR กลับมาใช้ในฤดูกาล 2020-2021 ทุกเกมการแข่งขันและเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายเองโดยจะนำมาทดลองใช้ในเกมอุ่นเครื่อง นัดที่แข้งเทพเปิดบ้านพบมังกรโล่เงินก่อนใช้จริงในเกมโตโยต้าไทยลีกนัดที่ 5 เป็นต้นไป ทั้งนี้ทางสโมสรจะเปิดให้แฟนบอลเข้าชมฟรีในโซน W จำกัดจำนวน 700 คนแฟนบอล True Bangkok United จำนวน 550 ที่นั่ง และแฟนบอลโปลิศเทโร 150 ที่นั่ง โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการสบค โดยสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเช็คอินไทยชนะ และต้องผ่านการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสนามทุกครั้ง หากมีอุณหภูมิเกิน 37.5 องศา จะไม่อนุญาตให้เข้าสนามและนั่งชมแบบเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร สำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่าง True Bangkok United พบโปลิศเทโร FC จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ เวลา 17 นาฬิกาที่สนาม True Stadium สามารถรับชมสดผ่าน Facebook สโมสร True Bangkok United โพล KPU ยกสิงห์เจ้าท่าเต็งแชมป์แฟนบอลไม่อยากเห็นปัญหาผู้ตัดสิน โพล KPU ยกสิงห์เจ้าท่าเป็นเต็งแชมป์ไทยลีกปีนี้ ส่วนเรื่องผู้ตัดสินเป็นหนึ่งในปัญหาที่ไม่อยากเห็นที่สุด จากการที่การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2020 จะกลับมาจัดการแข่งขันต่อภายหลังปรากฏการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น เพื่อเป็นการสะท้อนมุมมองของแฟนกีฬาลูกหนังและประชาชนที่ติดตามและสนใจกีฬาในมิติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน KBU Sport Poll โดยศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัย จึงได้สำรวจความคิดเห็นเรื่องสีสันไทยลีกกับปรากฏการณ์วิถีใหม่ สำหรับการสำรวจดังกล่าวดำเนินการผ่านระบบออนไลน์ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคม 2563 โดยกลุ่มตัวอย่าง เป็นผู้สนใจและติดตามข่าวสารทางการกีฬาที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 1,148 คน โดยแบ่งเป็นเพศชาย 614 คน คิดเป็นร้อยละ 53.49 เพศหญิง 534 คน คิดเป็นร้อยละ 46.51 ซึ่งผลการวิเคราะห์ในประเด็นต่างๆ โดยภาพรวมพบว่าความคาดหวังที่มีต่อสีสันของเกมและรูปแบบการจัดการแข่งขัน ส่วนใหญ่ร้อยละ 44.51 คาดว่าจะเหมือนเดิม รองลงมาร้อยละ 37.69 ไม่แน่ใจ และร้อยละ 17.80 คาดว่าจะดีกว่าเดิม สีสันของเกมการแข่งขันที่แฟนบอลอยากเห็นส่วนใหญ่ร้อยละ 26.17 เกมการแข่งขันตื่นเต้นเร้าใจ รองลงมาร้อยละ 25.89 ผู้ตัดสินมีความยุติธรรมและทันเกมร้อยละ 17.93 ฝ่ายจัดพัฒนาและยกระดับการแข่งขันสู่มาตรฐานสากลร้อยละ 15.63 นักเตะโชว์ลีลาและฝีเท้าการเล่นที่โดดเด่นร้อยละ 11.92 แฟนคลับติดตามชมและเชียร์ทั้งในและนอกสนามเพิ่มขึ้นและอื่นๆร้อยละ 2.46 สโมสรที่คาดว่าจะแชมป์และมีคะแนนติด 1 ใน 5 ส่วนใหญ่ร้อยละ 23.12 การท่าเรือ FC รองลงมาร้อยละ 21.49 BG ปทุมยูไนเต็ดร้อยละ 19.37 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดร้อยละ 16.95 True Bangkok United ร้อยละ 14.53 SCG เมืองทองยูไนเต็ดและอื่นๆร้อยละ 4.54 ปัญหาที่แฟนบอลไม่อยากเห็นส่วนใหญ่ร้อยละ 25.88 เกมการแข่งขันที่ไม่มีความยุติธรรม รองลงมาร้อยละ 20.41 นักกีฬาไม่เคารพและเชื่อฟังผู้ตัดสินร้อยละ 17.94 แฟนคลับก่อการทะเลาะวิวาทร้อยละ 15.97 การพนันในสนามร้อยละ 11.62 ความไม่แน่นอนของการถ่ายทอดสดและอื่นๆร้อยละ 8.18 ทั้งนี้การท่าเรือ FC ออกสตาร์ทโตโยต้าไทยลีก 2020 ช่วง 4 นัดแรกได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยผลงานที่ยังไม่แพ้ใครมี 10 คะแนนรั้งอันดับที่ 3 ของตารางนอกจากนี้ยังเสริมทัพได้น่าสนใจประกอบด้วยเนลสันโบนิยาอดิศรพรหมรักทิตาธรอักษรศรีและทิตาวีอักษรศรี นายกบอลเรียกทีมงานถกประเด็นยกเงิน 16 ล้านให้ช่วยไทยลีก 3 นายกบอลพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมลูกหนังไทยขอเวลาเรียกทีมงานภายในสมาคมหาทางออกเรื่องเงิน 16 ล้านที่เมืองไทยประกันภัยอยากให้กับทีมไทยลีก 3 ตามที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ CEO บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนได้ส่งมอบเช็คบริจาคจำนวน 16 ล้านบาทแก่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อนำไปใช้สำหรับสนับสนุนฟุตบอลทีมชาติไทยทุกชุดอย่างไรก็ตามเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อวงการฟุตบอลทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยทำให้การแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยไม่เป็นไปตามกำหนดการแข่งขันตลอดปี 2563 โดยเฉพาะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยซึ่งถือเป็นเป้าหมายหลักของการสนับสนุนจากบริษัทไม่มีการจัดการแข่งขันดังนั้นเพื่อให้การบริจาคเงินดังกล่าวเกิดประโยชน์สูงสุดต่อวงการฟุตบอลไทยจึงอยากให้นำเงินจำนวนดังกล่าวไปใช้กับเทคโนโลยีวิดีโอช่วยตัดสิน VAR ขณะเดียวกันสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันว่าเงินจำนวนดังกล่าวไม่สามารถนำไปใช้บริหารจัดการกับ VAR ได้เนื่องจากผู้บริจาคมีส่วนได้ส่วนเสียกับผลการแข่งขันเพราะเป็นผู้สนับสนุนสโมสรในไทยลีกหลายสโมสรโดยสมาคมเผยว่าจะดำเนินการใช้ VAR ในฟุตบอลลีกสูงสุดของไทยทุกนัดแต่บิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมจะเป็นผู้จัดหาเงินในส่วนของค่าใช้จ่ายดังกล่าวเองต่อมาบมจ.เมืองไทยประกันภัยได้ส่งหนังสือถึงสมาคมลูกหนังไทยว่าหากเงินที่บริจาคไม่สามารถนำไปใช้กับ VAR ได้จึงขอให้สมาคมนำเงินบริจาค 16 ล้านบาทนี้ มอบให้แก่สโมสรฟุตบอลในไทยลีก 3 จำนวน 72 สโมสรในจำนวนเท่าๆกันโดยทุกสโมสรจะรับเงินราว 222,222 บาทแบบไม่มีเงื่อนไขเพื่อให้ทุกสโมสรได้มีขวัญกำลังใจและมีงบประมาณสนับสนุนเพียงพอที่จะพัฒนาทีมฟุตบอลของตนเองอันจะเป็นการร่วมพัฒนาวงการฟุตบอลไทยไปด้วยกันตามวัตถุประสงค์และความตั้งใจจริงของบริษัทในฐานะผู้บริจาคทั้งนี้บริษัทในฐานะภาคเอกชนที่มีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมากหากสมาคมพิจารณาไม่ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ระบุในครั้งนี้ขอให้แจ้งกลับต่อบริษัท เกี่ยวกับเรื่องนี้บิ๊กออสกล่าวว่าตอนนี้สมาคมฟุตบอลคงยังบอกอะไรไม่ได้ว่าสมควรจัดสรรบริจาคส่วนนี้ไปใช้หรือมอบให้กับสโมสรสมาชิกในไทยลีก 3 ตามที่บมจ.เมืองไทยประกันภัยแจ้งมาได้หรือไม่จะต้องมีการพูดคุยกันภายในว่าการให้เงินสโมสรฟุตบอลอาชีพนั้นมีเงื่อนไขหรือข้อบังคับอะไรบ้าง เรื่องจะมอบเงิน 16 ล้านให้กับสโมสรไทยลีก 3 ต้องมีการพูดคุยกันภายในสมาคมฟุตบอลอย่างละเอียดและรอบคอบว่าการจะให้เงินแต่ละสโมสรนั้นมีข้อบังคับหรือข้อห้ามอะไรบ้างการจะนำเงินซึ่งเดิมวางแผนไว้สำหรับการเตรียมความพร้อมสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยไปให้กับสโมสรทำได้มากน้อยเพียงใดสมาคมฟุตบอลยืนยันว่าต้องการให้เงินการใช้เงินที่ได้รับการสนับสนุนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และให้ตรงกับความประสงค์ของผู้สนับสนุนให้มากที่สุดแต่ทั้งนี้ต้องดูตามกฎระเบียบด้วยว่าสามารถทำอะไรได้แค่ไหนบ้างดังนั้นเรื่องเงิน16ล้านบาทนั้นคงจะได้คำตอบหรือแนวทางที่ชัดเจนในเร็ววันนี้ ทีมไทยลีก 3 ยอมรับเจ็บหนักไร้เงินเราเหนื่อยนะขอบคุณมาดามแป้งสุราษฎร์ธานียอมรับทีมในไทยลีก 3 เจ็บหนักไร้เงินสนับสนุนขอบคุณมาดามแป้งที่เล็งเห็นความสำคัญและช่วยเหลือครอบครัวลูกหนังจาก ลีกรากหญ้ารังสรรค์มธุระเมธาวีประธานสโมสรฟุตบอลสุราษฎร์ธานี FC ขอบคุณบมจ.เมืองไทยประกันภัยและนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ FC ที่หวังให้การช่วยเหลือทีมในไทยลีก 3 หลังประสบปัญหาผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลลดเงินสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ประกาศปล่อยกู้ยืมให้แก่สโมสรสมาชิกไทยลีก 1-3 แต่ต้องโดนหักจากเงินสนับสนุนในฤดูกาล 2564 ขณะที่มาดามแป้งทำหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลขอนำเงิน 16 ล้านที่ไม่ได้ใช้กับ VAR แล้วมาช่วยเหลือสโมสรในไทยลีก 3 จำนวน 72 ทีมเฉลี่ยทีมละ 222,222 บาทเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับที่ทางมาดามแป้งจะมอบเงินสนับสนุนสโมสรในไทยลีก 3 อย่างที่บอกสโมสรในลีกล่างนั้นเงินน้อยยิ่งมาเจอสถานการณ์โควิด -19 ทำเอาแย่ไปหมดทีมที่มีทุนอยู่แล้วโอเคเราไม่ก้าวก่าย อย่างทีมสุราษฎร์เป็นทีมเล็กๆทีมบ้านนอกพูดได้เลยผมคนทำทีมทำมานานหมดเงินเป็นล้านบาท ช่วงหนึ่งก่อนโควิด -19 เรายังมีสปอนเซอร์สนับสนุนประคองทีมไปต่อได้มีปัญหาบ้างแต่ไม่หนักเหมือนตอนนี้ผมว่าหลายสโมสรก็คิดแบบเดียวกันกับผมเกี่ยวกับเงินสนับสนุนที่ปีนี้สมาคมไม่มีให้ วันนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลมีประกาศปล่อยกู้ยืมไม่คิดดอกเบี้ยแต่ผมมองว่าการปล่อยกู้แล้วมาหักในฤดูกาลหน้านั้นเราหลายคนจะรู้บ้างไหมว่าปีหน้าจะได้เงินสนับสนุนเท่าไหร่เพื่อไม่มีสปอนเซอร์มีแต่มีน้อยสุดท้ายก็ต้องควักออกมาจ่ายเองเหมือนดาบสองคม ถ้าปล่อยกู้แบบแต่ก่อน1ล้านบาทเรายังสามารถประคองและหาเงินมาจ่ายเงินที่กู้มาได้เพราะมันเป็นเงินก้อนใหญ่แต่ในสถานการณ์ณวันนี้และต่อจากนี้มันไม่ใช่เราเหนื่อยนะ ในส่วนเงินของมาดามแป้งผมต้องขอขอบพระคุณอย่างมากที่ให้การสนับสนุนสโมสรในลีกรากหญ้าการได้เงินส่วนนี้เหมือนทำให้สามารถไปต่อได้แม้จะจำนวนไม่มากแต่เรารู้สึกว่า มันสามารถทำให้ทีมหลายๆทีมสามารถไปต่อได้ ประธานสุราษฎร์ธานีหนึ่งในทีมไทยลีก 3 จากภาคใต้กล่าวให้สัมภาษณ์ปิดท้าย กัปตันทีมช้างศึกยุทธหัตถีหวังพาสุพรรณบุรีไปฟาดแข้งถ้วยเอเชีย เช่นสุพรรณทองสงกัปตันทีมช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC อีกหนึ่งยอดทีมในศึกไทยลีกออกมายอมรับว่าแอบหวังเล็กๆที่จะพาทีมบ้านเกิดไปเล่น AFC Champions League ให้ได้แต่ก็ต้องพยายามไม่ให้ผิดพลาดเหมือนฤดูกาลก่อน ช้างศึกยุทธหัตถีได้อยู่ในลีกสูงสุดต่อไปในปีนี้ และออกสตาร์ท 4 เกมแรกได้ดีระดับหนึ่งหลังเก็บไป 7 คะแนน สุพรรณทองสงกล่าวว่า ตอนนี้เราพร้อมแล้วสำหรับการลงสนาม ผมมองว่าการที่เราห่างสนามไปนานทำให้เรากระหายที่จะลงเล่นมากขึ้น และตอนนี้เราก็พยายามมากสำหรับการกลับมา นักบอลทุกคนต่างต้องการประสบความสำเร็จแน่นอนปีก่อน เรารอดตกชั้นมาแบบหวุดหวิดปีนี้เราจึงไม่อยากมองไกล หรือตั้งความหวังสูงเกินไป แต่เราพยายามที่จะจบ เลขตัวเดียวให้ได้จากฟอร์ม 4 เกมแรก ผมคิดว่าเรายังต้องพยายามศึกษาคู่แข่งให้ดี และพยายามจบสกอร์ให้เฉียบขาด ส่วนเกมรับผมคิดว่าเราทำได้ดี สุพรรณบุรีคือบ้านของผม ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด ทั้งการไปได้สิทธิ์ได้ไปเล่น AFC Champions League หรือการได้เป็นแชมป์นี่คือความหวังสูงสุดแน่นอน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือน คุณแอบเหงาที่เสาไฟ คุณวรพงษ์ นิยมญาติ คุณคิวส์เปเปอร์มาเช่